ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับสิงหาคมนะครับ2564นะครับในส่วนของหลักหน่วยล่าง นะครับในส่วนของหลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับส่วนสูตรนี้ นะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์ นะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมในส่วนของหลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ งวดประจำวันที่ 17 นะครับผมจะเริ่มจากงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 64 นะครับงวดนี้ผมจะไม่นับนะครับเพราะว่าผลรางวัลนะครับงวดนี้จะบวกกันนะครับตามสูตรก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับผลรางวัลในแต่ละงวดนะครับก็จะบวกกันตามสูตรนะครับมีสูตรอยู่แล้วนะครับก็จะได้ตัวเลขนะครับหน่วยล่างออกมานะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับมาเริ่มจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์เลยนะครับ2564 นะครับ นี่คือสูตรที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมานะครับตัวเลขที่ได้ 678901 ครับผลรางวัลคือ 30797 นะครับจะเป็นตัวเลขนะครับท้ายของ2ตัวล่างนะครับคือหลักหน่วยนะครับนี่นะครับที่ผมขีดไว้ คือหลักหน่วยทั้งหมดนะครับในส่วนของหน่วยล่าง นะครับ สูตรตัวเลขคำนวณ 678901 ผลรางวัล 30797 หน่วยล่างคือ 7 นะครับหลักหน่วยหลัก 10 หลักหน่วยหลัก 10 นะครับล่างจะมีแค่หลักหน่วยหลัก 10 นะครับ 7 เห็นไหมครับ มาตามนัดนะครับงวดวันที่ 1 กุมภานะครับต่อไปงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ครับตัวเลขที่ผมคำนวณได้ตามสูตรคือ 890123 นะครับ ผลรางวัลคือ 60339 หน่วยล่างคือ 9 ครับ มาตามนัดเห็นไหมครับต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ 012345 ตามสูตรผลรางวัลคือ 53873 ครับ หน่วยล่างคือ 3 ครับ นะครับมาตามนัดครับต่อไปวันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรคือ 456789 นะครับผลรางวัลคือ 42219 นะครับหน่วยล่างคือ 9 ครับ นะครับต่อไปวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรคือ 012345 นะครับผลรางวัลคือ 27005 หน่วยล่างคือ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 5 งวดติดๆครับต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 ครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ 678901 ครับผลรางวัลคือ 78756 หน่วยล่างคือ 6 ครับ เห็นไหมครับมาตามนัดครับต่อไปวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ครับ ตัวเลขที่คำนวณได้คือ 789012 ผลรางวัลคือ 27218 หน่วยล่างคือ 8 ครับมาตามนัดครับ ต่อไปวันที่ 16 นะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรคือ 901234 ครับผลรางวัลคือ 57914 หน่วยล่างคือ 4 ครับ มาตามนัดครับเห็นไหมครับสูตรหน่วยล่างนะครับมันอาจจะมีหลายตัวนะครับ6ตัวแต่ท่านสามารถนะครับใครที่มีเลขดับนะครับก็สามารถที่จะตัดออกได้นะครับนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่เป็นแนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 หน้าแรกนะครับ8งวดติดๆนะครับนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตามสูตร นะครับตัวเลขอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับมันก็คงจะเป็นแนวทางนะครับให้สำหรับใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเป็นอย่างดีนะครับต่อไปเราไปชมหน้าที่2กันครับ หน้าที่2ในส่วนของสูตรหน่วยล่างนะครับเรามาดูกันครับ วันที่1มิถุนายนครับงวดประจำวันที่1มิถุนายน2564นะครับในส่วนของหน่วยล่างคือตัวเลขที่คำนวณได้คือ567890ผลรางวัลคือ97245หน่วยล่างคือ5ครับ นะครับสูตรไม่ขอเปิดเผยนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับต่อไปวันที่16มิถุนายนครับหน่วยล่างตัวเลขที่คำนวณได้คือ678901ผลรางวัลคือ86117เห็นไหมครับหน่วยล่างคือ7มาตามนัดครับต่อไปนะครับวันที่1กรกฎาคมครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564ครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรคือ890123ครับผลรางวัลคือ51729หน่วยล่างคือ9ครับ มาตามนัดครับต่อไปนะครับวันที่16กรกฎาคม2564นะครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรคือ012345นะครับผลรางวัลคือ72570นะครับหน่วยล่างคือ0เห็นไหมครับ มาตามนัดนะครับเข้าติดต่อกันต่อเนื่องนะครับหน้าแรก8งวด9 10 11 12นะครับงวดวันที่1สิงหาคมครับ2564นะครับตัวเลขที่คำนวณได้คือ1 2 3 4 5 6นะครับงวดนี้ถือว่าพลาด นะครับงวดนี้พลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับพลาดแค่งวดเดียวนะครับงวดต่อไปผมก็ยังใช้สูตรเดิมนะครับแต่อย่าลืมนะครับหน่วยล่างคือ9เห็นไหมครับผลรางวัล2 6 1 6 9 9กับ6ตัวเลขมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ9กับ6นี้ตัวเลขเป็นตัวเดียวกันครับนะครับต่อไปนะครับผมก็จะไปต่อเลยนะครับ งวดประจำวันที่16สิงหาคมครับ2564ในส่วนของสูตรหน่วยล่าง นะครับคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วคือ 0 1 2 3 4 5นะครับตัวเลขที่คำนวณออกมาแล้วนะครับหน่วยล่าง16สิงหาคม2564นะครับคือ0 1 2 3 4 5นะครับตัวเลขที่ผมให้มานะครับตัวเลขที่ผมให้นะครับตามสูตรในแต่ละงวดนะครับคือหลักหน่วยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับหลักอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือหลักหน่วยทั้งหมดนะครับนี่คือหลักหน่วยทั้งหมดนะครับท่านสามารถนะครับที่จะตัดออกเพื่อให้ตัวเลขแคบลงได้ถ้าท่านใดมีตัวเลขดับ นะครับท่านสามารถนะครับมีหลัก10อยู่แล้วท่านสามารถนำหลักหน่วยผมนะครับท่านจะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านก็ซื้อเกี่ยวกับ0 1 2 3 4 5ในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับต้องเล็งไปที่เลข0 1 2 3 4 5เท่านั้นครับนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆนะครับที่มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาผมโพสต์คลิปใดๆลงท่านจะได้รับรู้ก่อนใครนะครับวันที่16สิงหาคมนี้นะครับวันที่16สิงหาคมนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ